ใครชอบกินแจ่วบองมาทางนี้เลยจ้า วันนี้เรามีแจ่วปลาร้าเจ้าเด็ดมาฝากนี้เลยนางบองแจ่วบองปลาร้าปลานิลไร้ก้างเกรดพรีเมียมรสจัดจ้านมากค่ะ ของแท้จากยโสเลยนะคะ จะมี 2 รสชาติสูตรรส original และสูตรกลิ่นแมงดาค่ะ สูตรเด็ดของเขาเลยนะคะ ก็คือใช้เนื้อปลานิลล้วนๆไม่มีก้าง เนื้อปลาร้าคือเนื้อแน่นๆเน้นๆกลิ่นปลาร้าหอมสะอาดไม่เหม็นคาวรสเผ็ดจัดจ้านสไตล์อีสานสุดๆเลยค่ะ แค่คิดก็น้ำลายจะไหลแล้ว แจ่วบองของทานคู่กับอะไรก็อร่อย นัวครบรสใครที่ยังไม่ได้ลองคือพลาดมาก แพ็คไว้เป็นกระปุก เราจะพกติดกระเป๋าไปทานที่ทำงานทุกวันเลยนะคะ อร่อยฟินสุดๆ วันนี้นะคะ กินรส original ค่ะ กระปุกใหญ่ไปเลยจ้า ข้าวเหนียวคำโตๆจิ้มกับน้ำพริก เข้มข้นหอมกลิ่นปลาร้าอร่อยเต็มคำมากค่ะ กินคู่กับไก่ย่างปิ้งใหม่ๆหอมๆ เป็นรสชาติที่ลงตัวสุดๆ ใครอยากมาอร่อยฟินด้วยกันก็กดสั่งซื้อเลยนะคะ ตอนนี้ราคาเพียงแค่ 119 บาทจากปกติ 140 บาทเท่านั้น